นี่เหรียญหลวงปู่ดุลเหรอ
ครับ
โอ้ ปู่ดุลนี่ดังนะปู่ดุลเป็นสายปฏิบัติด้วย
ดังดิ สายประต้อง
สายหลวงปู่มั่นใช่ไหม
อ่า
สายหลวงปู่มั่นปู่ฟั่นปู่แหวนนี่แหละหลวงปู่ดุล
ทันเลยหลวงปู่ดุล
นี่ทันท่านใช่ไหม
ทันเลย
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ปกติแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆไปตามวัดเกจิต่างๆนะครับพาไปชมวัตถุมงคล แต่วันนี้นะครับ วันนี้ผมมาที่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ มาหาพี่ยักษ์นะครับ พี่ยักษ์บอกผมว่ามีวัตถุมงคลเยอะที่สะสมมาหลายปีจะให้ดูนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศ ไปดู ไปชมของสะสมของพี่ยักษ์นะครับเป็นวัตถุมงคลสะสมมาหลายสิบปีนะครับอย่าว่าแต่สิบปีเลยครับน่าจะยี่สิบสามสิบปีนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ แล้วพี่ยักษ์เขาก็บอกว่าจะ ให้บูชาด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับตอนนี้ผมก็นั่งซ้อนท้ายพี่ยักษ์จะเข้าไปดูที่ห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆตามไปดูด้วยกันนะครับว่าวัตถุมงคลที่พี่ยักษ์แกสะสมที่บอกว่า หลายสิบปีหรือว่า สามสิบ ยี่สิบ ปีนี่แหละครับว่าจะเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวตามมาด้วยกันนะครับนี่ครับถึงห้องแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องของพี่ยักษ์นะครับ โอ้ เซียนของแท้เลยเนี่ย โอ้เลยไม่ล้างไม่อะไรเลย
โอ้เก็บดีเนาะ
ฝุ่นคลักเลยขลังแค่น
ขัง
นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย เก็บนานจนจำไม่ได้เลยเหรอ
ภูขาว
ปู่ขาว
อืม
ปู่ขาวถ้ำกองเพลนี่เหรอ
ทำกองเพล
โอ้
อันนี้อาจารย์
หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ
อ่า
นี้ปล่อยเท่าไหร่พี่
อันนี้อาจารย์นี่สักอาจารย์ยอดสักเก้ายอด
อาจารย์อะไร
อาจารย์อะไรวัด ดุสิตเนี่ย
อ๋ออาจารย์ ชื่ออะไรเนี่ย
เอ๊ะ
นี่ลองส่องดูดิ
หลวงพ่อพ่อรุ่น พระอาจารย์ยอด
อาจารย์ยอด
พระอาจารย์ยอด วัดไอ้ ไอ้วัดไอ้หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมสร้าง
อ๋อหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม นี่เหรอ
อืม
แล้วนี่เหรอ
นี่ปู่เปิ่นพ่อเปิ่น
หลวงพ่อเปิ่น
อ่า
พ่อเปิ่นโอ้ยสวยเลยหลวงพ่อเปิ่น
อันนี้ปู่จือ วัดเขาตะเงาะ
หลวงปู่เลยนะ
ปู่จือ
ปู่จือ
อ่าวัดเขาตะเงาะ อุดไอ้วัดเขาตะเงาะไอ้ ชัยภูมิอ่ะ
อ๋อ
หลวงปู่สอรุ่นนี้หายากรุ่นแรก
หลวงปู่สอ หลวงปู่สอรุ่นแรกด้วย
อืม ครับ พระกิ่งชัยวัดไอ้
พระกิ่งชัยวัฒน์
ข้างหลังเป็นสร้างไอ้ฟ้าเท้าอุโบสถ
อืม นี่ปล่อยว่าพวกนี้
นี่หลวงปู่โสดังดังครับนี่
ไหนหลวงปู่สอ
นี่หลวงปู่โสนี่
อืม
อืม
เขาอยู่วัดไหนนะ
วัดหนองแสงแต่มาอยู่วัดเวรุวันบ้านผม
อืม
วัดปริวาส
ไหน เสือหลวงพ่อวงเปล่า
อ่าเสือ
ฮะ
พระวงศ์พ่อสมชาย
อ๋อหลวงพ่อสมชาย
ย้อนยุค
ทันหลวงพ่อวงไหม
ทันมีทันอยู่
ไม่ ของแกมีไหมนี่ หลวงพ่อวงอะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีมั้ง
ไม่มีมีแต่หลวงพ่อสมชายใช่ไหม
อืม
อ๋อนี่พวงนี้เสือโดยเฉพาะ
เสือโดยเฉพาะ
เสือทุกรุ่นเลยครับของหลวงพ่อสมชายนะฮะ โอ้ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไปให้ใครสนใจก็ติดต่อมาเองนะมาพูดคุยกับพี่เขา
นี่ไอ้
เขาสะสมมานานนี่จตุคามเหรอ
ปฏิภาณของวัดวัดวัดปรวาสนี่ ลาตาเดียว
กะลาตาเดียวที่ไหน
วัดปรวาสแหละ
โอ้
สร้างใหม่ๆเลยปีนึงสร้างใหม่
ปีไหน
ที่เขาสร้างใหม่ๆเลย
ขอทำเป็นในจตุคามเหรอ
อ่า
แต่ทำจากกะลาตาเดียว
กลาตาเดียว
ผมว่าอันนี้น่าเก็บ
อืมกลาตาเดียว
นี่เหรียญนะ เหรียญหลวงพ่ออะไรนี่
มาเก่าจำเลย
เก็บจนลืมนะครับ
อืม
เจ้าของนี่เก็บจนลืมไม่รู้ จำไม่ได้ใช่ไหม
พระอาจารย์ศิลป์
อาจารย์สิม โอ้ดังอยู่นะเนี่ย ที่อุบลหรือเปล่า
ครับ
อาจารย์สิม
หลวงพ่อพัดใส
หลวงพ่อพัดใส
หนองคาย
อ๋อ
ยันก็มีวัด ทองศรีวัดคลองภูมิ
แต่เหรียญพวกนี้ดูเหรียญพวกนี้เก่าๆทั้งนั้นใช่ไหม
เก่าเลย
เหรียญนี้เก่าๆทั้งนั้นเลย
อืม
มีหลวงพ่อขาวขาวใช่ไหมหลวงปู่ขาว
อืม หลวงปู่ขาวหลวงปู่ดุลก็มี
หลวงปู่ดุลไหน
หลวงปู่ดุล นี่หลวงอันนี้หลวงปู่เจียม
หลวงปู่เจียม
วัด กะทิไอ เขาสุกิมไอ สังขะ
อ๋อหลวงปู่เจียมที่ดังๆกันเหรอ
อ่า นี่หลวงปู่เจียมได้มาทันอยู่นี่ทัน
อืมฮะ
ทันอยู่
ทันเหรอ
ทัน
นี่ปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไร
เอา
อันนี้หลวงปู่ดุล
ไหน
วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์
โอ้หลวงปู่ดุลครับ หลวงปู่ดุล นี่ก็ไม่ปล่อยเหรอ หลวงปู่ดุล ไหน หลวงปู่อะไรนะ
ปู่เจียม
ปู่เจียม
อืม ที่ดังจังหวัดสุรินทร์
โอ้จังหวัดสุรินทร์
วัดไอ้กระเทียมน่ะนะ
วัดอะไรกระเทียม
วัด ไหนอ่าน
อ่านดูสิ
ต้องใช้
วางไว้ไหนอีก
เอาที่ไปใส่เลย โอ้เยอะจัด
ถือไปถือมาไอ้ที่ส่องกล้องก็หายแค่นี้ นั่นไง นี่ครับเซียนตัวจริงเลยนะครับ
วัดอินทราราม
สะสม วัดอินทารามหลวงพ่อ
อืม สุการามวัดในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ตำบลกระเทียม
ตำบลกระเทียมเหรอ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
เขายังอยู่ป่ะนี่
มรณภาพแล้วมรณภาพทันอยู่
อ๋อ แต่ว่าเหรียญทันอยู่ใช่ไหม
ทันอยู่ที่เอา
ในรุ่นนี้ทันเหรอ
เพียงแค่ผมอยู่สมิธ
อ๋อ แล้วรุ่นนี้ทันท่านไหมนี่
อันนี้ก็ทัน
โอ้เด็ดเลย นี่อ่ะ หลวงปู่ทวดออนนี้ดูแล้ว วัดห้วยมงคล
ไอ้เสือวัดปริวาส ไอ้เรียนหัวเสือ
เสือวัดปริวาสหลวงพ่อสมชายเหรอ
ครับ
ส่วนมากก็เป็นหลวงพ่อสมชายนะครับ นี่อ่ะ
ก็เดิม
หลวงพ่อเดิม
วัดหนองโพ
โอ้
นครสวรรค์
หลวงพ่อเดิมรุ่นเก่าเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดอะไรนะหนองโพ
อืม
ผมไปมาแล้วนะ
เออ
ที่ผมไปถ่าย นี่หลวงพ่ออะไรนี่ เก่าเลยนะ
อันนี้หลวงอันนี้หลวงปู่สอ
หลวงปู่สอ
นี่รุ่นแรกเลย
โอ้หลวงปู่สอรุ่นแรกครับ นี่ก็พระศิวลี
อืม ฟังดีๆนะครับ
ไม่จัดสวยๆหน่อย
ก็จัดสวยๆหน่อย
ไม่ใส่กล่องใส่อะไรสวยๆหน่อย มีแต่พระแบบเจ๋งๆเลยแต่วางดูดิ
อืม
ห้อยโดนฝุ่น นี่หลวงปู่อะไรนี่
พระครูโสพลกริยา กริยานกิจ
วัดอะไร
อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้อยู่ศรีสะเกษ
วัดหนองบัว
อยู่ด้านโน้น
วัดวัดหนองหนองว่า
วัดหนองว่า
หนองว่าหนองว่าเก่าเลยนั่น
เก่าอยู่ใช่ไหมนี่เหรอ
อืม หลวงปู่สอนี่รุ่น
อ๋อนี่หลวงปู่สอเหรอ
อืม
หลวงปู่สอนี่ก็ดังนะ
อายุแปดสิบเจ็ดปีรุ่นสร้างมณฑปมณฑป หลวงพ่อจตุศักดิ์ ดังหลวงปู่สอวัดหนองแสง
หลวงปู่สอ
ยังมีรูปอยู่ในนี่
อ๋อหลวงปู่สออยู่จังหวัดอะไร
ไอ้ท่านอยู่ยโสแต่เพิ่นมานี่วัดอยู่วัดเวรวันกาฬสินธุ์
อ๋อ อ๋อหลวงปู่สอนี่
ครับ
ยโสธร นี่เลี่ยมไม่สวยเลยบุบ
ไอ้โทนเยี่ยม
นี่หลวงปู่อะไรเนี่ย
หลวงปู่จือ
หลวงปู่จือ
ดังกันนะหลวงปู่จือ วัดเขาตะเงาะ หลวงปู่ซื้อหลวงอาจารย์จือ
อาจารย์จือวัดเขาตะเงาะ
อืม ตรงเออ
อยู่ที่ไหน
ไอ้หนองบัวระเวชัยภูมิ
อ๋อชัยภูมิ
เขาตะเงาะอุดมพร รุ่นเมตตา
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
นี่ หลวงปู่สอนี่สร้างนี่สวย
นี่
อืมสร้างไอ้
นี่หลวงพ่อคูณรุ่นไหนนี่ใช่ป่ะ
สาวห้า
พ่อคูณนี่เก่าอยู่มั้ง
อืมเก่านานแล้ว อันนี้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน
อ๋อหลวงพ่อเพี้ยนวัด เกินกฐินนะ
ลพบุรี
ดังไหม
เอ้าหลวงพ่อเพี้ยนไม่ได้ยินเหรอ
ยังไม่เคยไปเลยวัดนี้ นี่เป็นอะไรราหูอมจันทร์นะ
อืม
น่าจะใส่ไอ้ ใส่เป็นไอ้นี่ไว้ดีๆอ่ะ ใส่เป็นถาดไว้นะ
อืมว่าจะใส่เป็นถาด
แยกแยกไว้
อันนี้ ไป ทำบุญวัด โนไอทองบน
ไหน
ไหว้วัดปริวาสท่านคือผู้โชคดีครับ ไอตัวหนอนวัดปริวาสนี่มีได้มีองค์เดียวมีองค์เดียวท่านคือผู้โชคดีไม่ได้เสียเงินเสียอะไรที่เป็นบอกให้ผมพระ
พระเหรอ
มาจากจังหวัดอะไรมาแล้วรู้แต่
อ๋อเขาบอกว่าโชคดีเราไปจับฉลากหรืออะไร
อืม ไปซื้อดอกไม้บูชาก็เลยได้หางอะไรไม่รู้เขาวิ่งมาบอกเลย
อ๋อโอ้
ตัวหนอนวัดปริวาส
นี่เหรอ
ครับ ฝังตะกรุดฝังทอง
นี่ ของวัดปริวาสเหรอ
วัดปริวาส ที่ของไอ้ตาแหลม ปล่อยให้ผม
กิ่งนี้สวยนะเนี่ย
อืม
หลวงปู่อะไรนะ
คือคือ
ปู่จือ
วัดเขาทองละเอียด
แต่ก่อนสะสมจตุคามเยอะสิท่า
เยอะเลย
<laughs> โอ้ นี่พระใหม่มั้งเนี่ย
น้องใหม่ไม่เก่าเลย เยอะเลย
นี่ก็สวยนะนี่คมกริบ เดี๋ยวผมไปดูก่อนผมมีถาดว่าผมจะเอามาให้อยู่
เออเอาถาดมาให้หน่อย
เออไม่รู้อยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจ
เออไปลองมาดูดิ
ไม่แน่ใจ นี่หลวงปู่อะไร หลวงพ่อคูณ
อืม
นี่หลวงปู่อะไรก็ไม่รู้
พูด
กล้องส่องอย่างเดียวมองไม่เห็นแต่สวยนะ ไม่รู้เป็นไรชอบชอบเหรียญนะผม
ชอบเหรียญเหรียญมัน
อืม เหรียญมัน
ไม่ค่อยนี่
ดูมีเสน่ห์อะถ้าพระผงผมจะ <laughs> เออผมจะไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
นี่ชอบผ้าเหรียญนี่แหละมันดูดูมีเสน่ห์ดูสวยอะ ไปเก็บก็ นี่อะไรพระผง ภูมิเก่า สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่เหรียญเก่าๆนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้ยน่าจะเอา นี่หลวงพ่อ พ่อคูณ
ตัวคูณ
หลวงพ่อคูณพี่เยอะนะเนี่ยนี่หลวงปู่แหวน
อืม
โอ้หลวงปู่แหวนรุ่นนี้ สมัยก่อนเป็นเด็กๆนี่เยอะนะ เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะ
อืมหาหาไม่ได้นี่หลวงปู่อะไรนะอยู่เลยอ่ะ
ปู่ชอบ
เออปู่ชอบ
นี่หลวงปู่ชอบเหรียญหลวงปู่ชอบปู่แหวนนะครับ โอ้ยสวยมากหลวงปู่แหวนเนี่ย หน้าหน้าท่านสึกไปหน่อยนะ ตอนนั้นใส่ใช่ไหม นี่หลวงปู่แหวนเนี่ย แต่ก่อนแถวบ้านเยอะนะหลวงปู่แหวน
เออสมัยเด็กๆแขวนยังไม่มีเลี่ยมมีอะไรประกัน
เออ เออมันก็หายไปหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกวันนี้ นี่หลวงพ่ออะไร นี่สวยนะเนี่ย
อืมเขาก็
เหรียญคมกริบเลย
มี ยี่สิบห้าศตวรรษนี่หายไปไหนของผม
อะไร นี่หลวงปู่อะไรยี่ห้า
ไม่ใช่นั่นผู้ลิงดำเปล่า
พ่อฤาษีลิงดำ
อืม
นี่เหรอ
อืม
อุ้ยสวยนะ
คูณ
นี่หลวงพ่อคูณ
อืม
หลวงพ่อคูณหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช่เหรอพี่
อืม
โอ้นี่เก่านะเนี่ย นี่หลวงพ่อคูณก็สวย ต่อโค้ดแบบสวยเลย
อ่ามีโค้ดด้วย
โอ้หลวงพ่อคูณ นี่หลวงพ่ออะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องกล้องส่องอย่างเดียวถึงจะรู้
เออกล้องไปไหนอีกแล้ว
ถ้าไม่ส่องนี่ไม่มีสิทธิ์รู้เลย ตัวเล็กมาก <laughs> กล้องหายอีกแล้ว โอ้โห แต่เหรียญสวยๆอย่างนั้นเลย เหรียญสวยๆเก่าๆนี่ พี่ต้องหาไอ้เป็น หาเป็นกล่องอะ หาเป็นกล่องไอ้ใส่พระนะมาใส่แล้วก็เรียง
อืม
เดี๋ยวผมจะไปดูให้ไม่รู้เหลือป่ะนะไม่แน่ใจนะ
ลองดูลองดู
ไม่แน่ใจว่ากล่องผมเหลือไหม ว่าผมส่งไปบ้านฮะ
นี่เหรียญอะไรสวยดี
นี่ที่ไหนอ่ะ
อ่านดูดิ
โอ้มันตัวเล็กนอกจากกล้องส่องอย่างเดียว นี่ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ พี่เขาก็สะสม มาหลายสิบปีนะครับ สะสมมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้แต่ปี สามสอง
ตั้งแต่ปีสามสองนะครับ เหรียญเก่าๆทั้งนั้นเลย ไหนเมื่อกี้
เสือ
เสือหลวงพ่อวงมั้ง
อืม
เอาเสือหลวงพ่อ สมชายหลวงพ่อวงไม่มีมั้งเหรอ เสือหลวงพ่อวงนี้หายาก
ปู่หมุนวัดบ้านจานอยู่แถว
ไหนหลวงปู่หมุนนี่
อืม
โอ้หลวงปู่หมุน ไปหาถาดมาใส่ดีๆนะ เนี่ยสวยหลวงปู่แหวนนี่หลวงปู่แหวน ตอนเป็นเด็กๆนี่แขวนคอกันเต็มเลยแถวบ้าน
อืม แหวนไม่มีเลี่ยมนะไม่มีอัดทอง
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหายไปแล้ว นี่เหรอหลวงปู่อะไรนะปู่หมุน
อืมวัดบ้านจาน
โอ้
ชื่อ
โอ้กล้องไม่โฟกัสไหน ปู่จือ
อืมวัดเขาตะเงาะ ที่หลวงปู่
เยอะมากครับมีแทบทุกรุ่นนะครับ นี่ก็สวยนะ แต่ผมชอบพวกเหรียญนะชอบเหรียญ นี่สวย เนี่ยต้องหากล่องเรียงดีๆสมฐานะหน่อย
ใครไม่รู้ว่าผมมีพระเยอะนะผมเยอะ
ฮะ นี่เหรียญหลวงปู่ดุลเหรอ
ครับ
โอ้ ปู่ดุลนี่ดังนะปู่ดุลเป็นสายปฏิบัติด้วย
ดังดิ สายประต้อง
สายหลวงปู่มั่นใช่
อ่า
สายหลวงปู่มั่นปู่ฟั่นปู่แหวนนี่แหละหลวงปู่ดุล
ทันเลยหลวงปู่ดูล
นี่ทันท่านใช่
ทันเลย แต่ผมอยู่ญาติอยู่ในวัด บุรพารามเลย
อ๋อ มีญาติอยู่ในวัดเขาก็เลย
ได้ ได้
ได้มา
ครับมันไม่ได้หรอก
โอ้ นี่หลวงพ่อคูณนี่ก็สวยนะเมื่อก่อนเลี่ยมทองมั้งเนี่ย
เรื่องทอง
<laughs> รุ่นอะไรเนี่ย
เสาห้าป่ะ
หลวงพ่อคูณ เอ้นี่เหมือนวัดไอ้
วัดอะไรที่พระรามสองอะไร ไหนดิ
อ๋ออยู่พระรามสองเหรอ
วัดอะไร
นึกว่าเป็นของ
พระ
หลวงพ่อพูนไหมเหรอ
พรหมประกาศสิทธิ์
อ๋อผมนึกว่าเป็น เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพูน
เมตตากรุณาอุเบกขา จังหวัดนครปฐมวัดไผ่ล้อม
อืม ก็ด้านไง วัดไผ่ล้อมไงก็หลวงพ่อพูนนี่หลวงพ่อพูนว่าแล้วเนี่ยก็ใช่มองก็เห็นเพราะว่าผมไปวัดท่านบ่อย
อ่า อ่าหลวงพ่อพูนเออใช่ วัดไผ่เออ ผมน่าหลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมแหละ
นี่ราคาสูงนะเนี่ยตอนนี้ราคาสูงมาก
วัดไผ่ล้อมแหละ
เออหลวงพ่อพูนเนี่ย
หลวงพ่อพูนเออ
จำ หลวงพ่อพูนจำได้อยู่เพราะว่า ไปถ่ายที่วัดบ่อย
อ๋อนี่ยี่ห้าศตวรรษ
ไหน
แท้ไหมมันก็ให้เท่าไหร่
ที่ไหน
ยี่ห้าศตวรรษ
นี่เหรอ
ครับ
แล้วสีทองนี่ล่ะ
นี่หลวงพ่ออะไรไหนเดี๋ยว
สวยนะนี่ เหรียญนี้ก็สวยกลมๆ อ๋อนี่หลวงพ่อเปิ่นมั้งเนี่ย หรือไม่ใช่
อ๋อหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต
เออ วัดสาขาเนี่ย
นี่เสือใช่หลวงพ่อเปิ่นไหม
ครับครับ
ว่าน่าจะใช่อืมพ่อเปิ่นนี่ก็สวย นี่อะไรตะกรุด
อ๋อเสือนี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเพ็งกฐินอ่าวัดเพ็งกฐินนะ
อ๋อหลวงพ่อเพี้ยน อ๋อนี่พวกเหรียญต่างๆเหรียญคุดก็มีฮะ
อ่าเหรียญคูดเหรียญห้าบาทก็มี
โอ้
สะสมมาหมดเลย
สะสมก็เก็บดีๆหน่อย
<laughs>
ใส่กล่องอ่ะ เป็นไงมั่งครับของสะสมของพี่ยักษ์ เยอะมากนะครับเพื่อนๆแกสะสมมาหลาย สิบปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับเป็นคนชอบวัตถุมงคลก็เลยสะสมนะครับเพื่อนๆเยอะมาก แต่แกจัดไม่ค่อยสวยนะครับวันนี้ผมก็เลยเอากล่องมาให้แกสองกล่องนะครับ ให้มาเรียงสวยๆจะได้สมกับพระมีราคาหน่อยนะครับเพราะว่า มี พระสวยๆเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหลวงปู่ดุล ปู่หมุน และเกจิคณาจารย์ต่างๆเยอะมากนะครับเพื่อนๆแกสะสมมานะครับ ส่วนมากก็น่าจะเป็นของจริงของแท้นะครับเพราะว่าเป็นพระบ้านนะครับ ที่สะสมลูกหลาน หรือว่าปู่ย่าตายายให้กันต่อๆมานะครับ ส่วนมากก็จะไม่ใช่ของปลอม เป็นของแท้ของจริง นี่ครับสวยมากนะครับ สวยๆทั้งนั้น วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม อันนี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับที่ผมทำ ลองทำดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ยอดคนดูเยอะๆผมก็จะพาเพื่อนๆชม ตามบ้านแบบนี้อีกนะครับถ้าชอบใจถูกใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมก็จะทำ แบบนี้สลับกับการไปวัดเกจิอาจารย์นะครับ เราจะได้รู้ว่าแต่ละอาชีพสายอาชีพเขาจะสะสมและก็ เก็บวัตถุมงคลประเภทไหนบ้างนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ